สวัสดีเพื่อนชาว YouTube ทุกคนนะครับผม วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับในช่องแฝด Station เกษตรรุ่นใหม่นะครับผม วันนี้ผมจะ พามาดู การเลี้ยงปลาหางนกยูงแบบมือใหม่นะครับผมว่าเขาเลี้ยงยังไงนะครับผม ผมก็เป็นมือใหม่นะครับที่จะมาหัดเลี้ยงปลาหางนกยูงขายนะครับผมเป็นปลาหางนกยูงคัดเกรดนะครับผม ก็พ่อแม่พันธุ์ก็หลายร้อยหลักร้อยถึงหลักพันนะครับผม ตอนนี้ปลาหางนกยูงผมมองแล้วตลาดมันกว้างนะครับเพราะว่าส่วนมาก ฟาร์มใหญ่ๆเขาจะส่งออกต่างประเทศเยอะนะครับผม ภายในประเทศก็มีนะครับผม เราจะพามาดูนะครับว่า ปลาหางนกยูงที่ผมเลี้ยง ตอนนี้เป็นยังไงบ้างเป็นบ่อยังไงเลี้ยงแบบไหนครับไปมาดูกันครับ ครับนี่ก็จะเป็นบ่อที่ผมเลี้ยงปลาหางนกยูงครับ เป็นบ่อพลาสติกนะครับผมแล้วก็ใส่ไม้นงไม้น้ำแล้วก็มี ออกซิเจนให้เขาด้วยนะครับผม เพื่อ จะให้ปลา ของเราแข็งแรงนะครับผม ถ้าเราไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ว่าผมใส่จะดีกว่านะครับเพราะปลาหางนกยูงคัดเกรดมันก็จะ แพงกว่าปลาตลาดทั่วๆไปนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูพ่อแม่พันธุ์นะครับบ่อนี้เป็นพ่อแม่พันธุ์ ชื่อภาษาอังกฤษนะครับผมที่เขาเรียกกันก็คือ คู่นี้ผมสั่งมาจาก ฟาร์มใหญ่เชียงใหม่คือ เอ็กซิมกัปปี้นะครับผม เชียงใหม่นะครับผมนี่ดู นี่ครับพ่อแม่พันธุ์ตอนนี้ก็คลอดลูกแล้วนะครับหนึ่งคอกแล้วนะครับผม ตอนนี้ตัวผู้ไล่ตัวเมียดีมากเลยนะครับ ผมก็จะมีไม้น้ำมี ท่อ PVC ให้ปลาได้หลบเผื่อเขาท้องนะครับผม ลูกๆเขาก็จะได้หลบได้นะครับ นี่แล้วก็อีกบ่อหนึ่งนะครับมีสองบ่อนะตอนนี้ อีกบ่อหนึ่งผมก็จะเป็นบ่อ พ่อแม่พันธุ์อีกคู่หนึ่งตัวนี้ อันนี้เป็นคัดเกรดนะครับพ่อแม่พันธุ์คู่นี้ก็ ราคาแพงนะครับเป็นลาโซลี่พิงการ์ดนะครับผม เป็นของ ฟาร์มจากเชียงใหม่ครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปพ่อแม่พันธุ์ให้ดูนะครับผม ก็ ซื้อคู่นี้มาครับเป็นลาโซลี่พิงการ์ดคู่นี้นะครับ ร้านใจดีแถมตัวนี้ให้นะครับ Ocean Tuxedo Ocean White นะครับผม มาคู่นี้แต่คู่นี้ท้องไปแล้วครับ แต่คู่นี้ผมเอามาเลี้ยงแล้วแม่ตายนะครับผมตัวเมียตายนะครับไม่รู้สาเหตุเพราะ อะไรนะครับผมเดี๋ยวผมก็ แต่ผมก็เอาปลา ตลาดทั่วไปมาให้ตัวผู้เขา ได้ไล่นะครับผม เพื่อจะได้ไม่เหงาก็จะรอตัวเมียตัวใหม่นะครับ ผมจะสั่ง ทางฟาร์มเขามาเพิ่มอยู่นะครับผม รู้สึกว่า นี่นะครับการเตรียมน้ำนะครับ ก็จะ เปิดน้ำพักไว้ สัก2 วันนะครับผมแล้วก็ตีออกซิเจนอีกวันหนึ่งเต็มๆนะครับแล้วก็ เอาปลามาลงนะครับผม เป็นบ่อพลาสติกทั่วไปนะครับแต่บ่อใหญ่นิดนึงนะครับผมดูจากสังเกตมือ นี่ บ่อพลาสติกตัวนี้ครับผมซื้อมา199นะ บ่อใหญ่นะดู นี่ก็จะเป็น อาชีพหนึ่ง ครับตอนนี้ผมก็ทำงานประจำอยู่นะครับผม แล้วก็ จะหาอาชีพเสริมหรือรายได้เสริมจากการ ทำเกษตรนะครับก็หันมา เลี้ยงปลาหางนกยูงนะครับผม คือ น่าจะเพาะง่ายนะครับ การดูแลการจัดการไม่ค่อยเยอะนะครับผม กินน้อยไม่เปลืองอาหารนะครับผม นี่มาดู ตัวผู้ ตัวผู้ตัวนี้ก็ไล่ตัวเมียเก่งนะครับผม นี่ไว้อย่างละคู่นะครับผม พอลูก ถ้าลูกเขา คลอดผมจะตักแยกนะครับผมอย่างบ่อนี้เป็นบ่อพ่อแม่พันธุ์นะครับผมก็ จะไม่เลี้ยงรวมนะครับผมกลัว ตัวเมียเขากินลูกเขานะครับผม เป็นไงนะครับคู่นี้ นี่ ผมกลัวเขากินลูกเขานะครับ นะ หนึ่งข้อนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูลูกนะครับผม ครับ นี่ก็จะเป็นข้างในบ้านนะครับผมก็เอามาเลี้ยงในขวดโหลนะครับเป็น ลูกของ ปลาหางนกยูง คู่แรกเดี๋ยวมาดูลูกเขานี่เห็นไหมครับ นี่น่าจะ ดูข้างล่าง ซูม นี่นะครับ นี่ครับคือลูกๆเขาผมจับมาแยกไว้นะครับผม นี่ คือแยกเลี้ยงนะครับเขาจะได้แข็งแรงแล้วก็อัดอาหารให้นะครับผม นี่ ก็จะมีไม้น้ำแล้วก็มี กอง ฟองน้ำนะครับกองออกซิเจนฟองน้ำนะครับ นี่ก็จะเป็น ตัวอนุบาลลูกปลานะครับผม เดี๋ยวเขาโตขึ้นผมก็จะไปไว้บ่อใหญ่นะครับผมแต่ตอนนี้ เราก็เลี้ยงรวมไปก่อนครับเขายังเล็กอยู่นะครับผม เราจำกัดพื้นที่เพื่อให้อาหารเขาได้กินเต็มที่นะครับผม เดี๋ยวเขาพอโตอีกสัก เดือนหนึ่งผมก็จะจับลงบ่อใหญ่นะครับเพื่อเขาจะได้มีพื้นที่ในการ ว่ายแล้วก็ เขาจะได้แข็งแรงนะครับผม แล้วเราก็มาคัดเกรดเพื่อจะขายนะครับผมเดี๋ยว คลิปต่อไป เดี๋ยวก็ติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับผม ก็ฝากติดตามเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับคนที่ติดตามนะครับ และคนที่เข้ามาใหม่นะครับผม แฝด Station เกษตรรุ่นใหม่นะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ
Let's go! My stupid heart, don't know. I tried to let you go so many times before. Then I got back and told my stupid heart too late, already on my way. If you go down.